ไอ้บ๊อบมันพร่ำอะไรของมันวะ
ทุกคนบนโลกนี้จะต้องเดือดร้อนเพราะพวกมึงจำคำนี้ไว้ มึงพลาดแล้ว
เสียหายน้อง
มึงจูนรถกู
น้อง
ใช้ชีวิตอยู่บนโลกอย่างมีความสุขกันมากใช่ไหม
น้อง น้อง
เฮีย ได้ วันที่โลกแตกอะมึงจะสำนึกถึงเพราะว่ามึงอะจูนรถกู ไอ้นรก
คิดสำนึกผิดเลยกู
ถ้าโลกแตกขึ้นมา มึงจำไว้เพราะมึงจูนรถกูมึงไม่ต้องคิด
เฮ้ยกูไม่ได้จูนกูไม่ได้จูนถ้าตามหลักความจริงแล้วผมไม่ได้จูนรถมัน ไม่ถ้าตามหลักความจริงผมไม่ได้จูนรถมันนะ ไอ้มโหเป็นคนจูนผมมาเป็นคนบอกมโห สรุปมโหเป็นคนจูน
คิดถึงเรื่องเฮียอะไรเลยโลกร้อนเรือนกระจกคุยอะไรไม่ใช่
8 ล้านปีแสง
เธอเปลี่ยนไปแล้ว
มึงซวย
ผิดร่วมไงแต่คนที่ลงมือทำอ่ะผิดกว่า ผิดร่วมเขาเรียกว่า ร่วมกันแต่คนลงมือทำอ่ะผิดกว่า
ทุกคน บนโลกนี้สิ่งมีชีวิต
เธอเปลี่ยนไปแล้ว
ทุกอย่าง มึงจะร้องเพลงทำเฮียอะไรไอสัตว์กูโดนจูนรถไอ้นรก
เอาผิดเท่ากันในกฎหมายเหรอ
มึงจะจูนรถกูทำไมวะ กูไม่ไหวแล้วนะเว้ย ไม่ไหวแล้วนะ
แล้วตอนนี้จูนคืนยัง เฮ้ยเสียหายเหรอ เชี่ย
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
คนหล่อมึงเคยเห็น
เอาอีกสักรอบ
เฮ้ยใช่ว่ะไอ้สัตว์อยากหล่อ
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
เฮ้ เฮ้
เยี่ยอยากหล่อ
เราจะไปเต้นกับใครบ้างเนี่ย
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา
เชี่ยหล่อจัด ใช่หรอครูพละหรอ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึ
เสียหายเป็นครูพละหรอ ใช่หรอ เอาดีๆ เชี่ย เคี้ยวออกครูมาเล่นเกมอย่างเชี่ยเอาดีๆ เฮ้ย
อยากผู้ดีต้องเฮ็ดจังใดจังสีได้ใจของเจ้านี่น้ออยากสมัครหักน้องลายังเหลือโควตาให้อายได้บ่ขอเบอร์ขอเฟซขอไลน์ขอหยังก็ได้ว่าติดต่อพอได้เห็นปองชาความหักของอายคนมอซอถ้าตั้งแต่รอสองพ่อแม่มาโตอายก็เพิ่งได้พบพ่อเสนอถึงความงามของเจ้าละเอยนางฟ้ากับบอชอคำ